อันนี้ลอยลานนี่ดอกไม้ดอกบักใหญ่เลยพอดอกดาวเคืองนี่เนาะเนเนบุมีอันอันนี้ไดไม่หนี่นะนี่ในไม่หนี่นะเอาไปอะไรีนบุได้เถอะเนาะเออได้ได้ได้ตุ้งห้าเป็นแทเด้อน่ะได้อยู่เนาะอข้อหน่ำเลยเห็ดแนวเห็ดแนว nó cũng nhẹ nhàng này lôi làn thì hôn thế đấy Hãy subscribe cho ก็มาลกคอุ้ยฮเกียวเนาะอุ้ยคิดอมัน่เนาะนั่ตันแส้นเขานัเนาะเอาตัวนี้ให้เดินเลยดอกของอย่างนี้เอาคนนี้เผินเนาะ ได้อะสำนี้ทุกนได้อะสำนี้เอาไปแอนปุ๊กนะ พันยูเข้าด้วยกันลมหมึดขั้วนีลอยลานในขั้นีลยเป็นวามื่กีนี่อ้าวนุ่ตัวนี้ตั้งห้าเราก็ตอขัวนี่ลอยนึงอันนี้ตั้งห้าโอนี่จะลอยกัน เห็นขวดต่อมากรรมกรนยังจีเนาะผ่าดัวงเ็เฉียงบกบัวก็บัวบักใน nhà อีก บัวบัวลุ่งเนาะอันนี้เป็นูกเด็บอยู่อะพุกกระไดดอกอะไรเนาะบอกระไดราะว่าอันนาอันนี้เฉพาะเข้าเฮดแกนมาแต่ว่าบ่มีแพศพันธุ์เลยโอ้ตายแล้วก็ตายน่ะพุกกรไดอันนีก็ได้นี่ยกรได้ก็บอกไปเลยว่าอภาองไข่ไขามาไข่นี่โอ้ร้านเศร้าร้านนั้มันมาวานแล้วมันมาปลูกน่ะมันไข่ได้โลหนึ่งหกสิเจ็ดสิบพันโอ้โหหอดแช่ดีแหละ เสบาเอาเอาอันอันนั้นไปวานบออกน่ะจ้างดาวหงอเหาเนะเออดาวหงอยเัานั่นอ้อยวานที่ดอกก็ออ๊กมาเดินหัวขกวงผลิตเห็ดยังตึงขกเอินยหเห็ดไปเนาะเลิตแค่ไหนหรือตัวนี้ก็บอกไงเดินถั ค่อยมาทะเลเป็นยอดฟ้านี่แหละโซฟานี่แหละอือต้นเก็บดอกจำปีปะเวงเินปะทองม่ลืมแท้นจำปีอจปีน่น่นในทองบานแม่บานมาพอดีเห็ดอันท่งบุญนนอือ

ใช่ไปวันอื่นวันนั้นไปแค่แล้วก็่ะไปไปเสี่ยงไปเสี่ยงไปโบกไปลาใช่ไหมไฟอนั้นเราะเลเนาะวันนั้นขั้น่าเวลาเนาะบ้านพวกนั้นพวกนั้นคุณรจะไปไปนำขาเจ้าเนาะมี ไปไล่ขืน,ขนไป,ไป,ไปนี่ครับไปถรงไปดีก่นนนากนะตาีว่าเลยดิมอือ,อ,อพอพอมือท่านกากินดองก็ไปทางนี้นี่นกินดองกัมือสามโมงน,นี่ีมือเราเศ้าเราก็ไปทางนี้ก็ได้ไสินะเพรมีข้า้อมมีเข้าคอม,อม,อมค่ะมีฟืน พลมปิวแดบอุเนาะเออแซดเนาะหันย no. okay. uh. e ุ่มเิดว่านตงเป็นพัดมปิวแบบอดนี่นะมีฟืนมีไฟวิถีชีวิตข้องกา นี่เอซี่อังซี่อันเันเขาไปพุทโาอีนั้นเขาไปทางเขื่อนคนเราเราเมื่ออื่นท่านทัวกินดองสร้างม,มงเราก็ไปทางเส้นนี้นไปกินดองนะเราไปทางนี้ไปเราเราจึงมาวัดอันนั่นก็สิ้นใสนี่เนาะเขา